คือวันนี้ครับน้องๆก็บอกว่าอยากจะมาแกล้งพี่เต๋าครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนเราจะไปแกล้งพี่เต๋าโดยการที่เราจะทำตัวติดกันนะครับทุกคน นะ
สอนการบ้านลูกไป โอ้ยลูกหิวเขาเอาป้อนเขาลูกนี่เอา
อืม
เอามาหาแก เอาโอ้ยโตแล้วเจ๊เออจะมานั่งอีหยังเอา ว่าจะไปของน้ำปวดขี้
โอ้ย
ปวดขี้
ไปน้ำไปไปไปของน้ำ
โอ้ย โอ้ย
สวัสดีครับคุณดูวันนี้ก็อยู่ผมอีกแล้วนะครับผมสันขวานยักษ์ครับทุกคนครับคือวันนี้นะครับทุกคนน้องๆก็แบบว่าผู้ชมทางบ้านนะครับขอกันเข้ามาเยอะมากบอกให้พี่ยักษ์ว่าพี่ยักษ์ครับแกล้งคนนู้นเนี่ยแกล้งคนนี้หน่อยแกล้งพี่เต๋าหน่อยแกล้งคนนู้นหน่อยแกล้ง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 แล้วถามหน่อยครับว่าถ้าวันใดวันหนึ่งนะครับผมเกิดว่าลุงตู่ของเราอ่ะสั่งปิดประเทศสั่งล็อกดาวน์อีกรอบหนึ่งสิบสี่วันอ่ะเราจะไปทำคลิปอะไรให้น้องๆได้ดูคือพี่ยักษ์ลงคลิปทุกวันนะครับน้องๆอย่างที่น้องๆเห็นนะครับเพราะว่าทำไมถึงลงคลิปทุกวันนะครับก็อยากให้น้องๆอ่ะได้ดูทุกวันลงทุกวันลงทุกวันบางคลิปบางทีมันอาจจะแบบว่าไม่ค่อยดีหรือว่าไม่มีสาระหรืออะไรก็ช่างนะครับแต่ผมบอกเลยครับทุกคลิปที่ผมทำออกไปนะครับคือผมทำด้วยใจนะครับผมตั้งใจทำให้น้องๆได้ดูทุกคลิปแบบว่าเต็มใจนะครับผมนะตั้งใจทำนะต้องบอกว่าตั้งใจทำมากๆเลยครับใส่ใจทุกรายละเอียดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นคลิปกินหรือคลิปทำอาหารนะครับทุกคนก็ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้พี่ยักษ์นะครับก็อย่าลืมแบบว่าแชร์เยอะๆนะครับกดไลค์เยอะๆกดแชร์เยอะๆให้พี่ยักษ์ด้วยนะครับคือวันนี้ครับน้องๆก็บอกว่าอยากจะมาแกล้งพี่เต๋าครับทุกคนคือตอนนี้นะครับพี่เต๋าก็สอนการบ้านลูกอยู่ข้างนอกนะครับผมก็เลยเข้ามาในห้องเพื่อมาเปิดคลิปนะครับผมถามว่าน้องๆถามกันเข้ามาบอกว่าแกล้งพี่เต๋าหน่อยนะครับผมวันนี้แหละครับ ถึงทีเราจะแกล้งมาแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความก่อนที่จะแกล้งนะครับเราต้องบอกกันว่าพี่ยักษ์อ่ะเป็นคนที่แบบว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยหวานกับพี่เต๋าเลยนะเออตั้งแต่เราคบกันมาประมาณสิบสี่ปีเนี่ยเราไม่เคยหวานด้วยกันเลยนะแทบจะน้อยมากนะครับโดยการที่แบบว่าหวานอ่ะเออส่วนมากปกติแล้วเราก็จะมีแต่แบบว่า hardcore hardcore ครับน้องๆแบบเออแนวแบบโซ่แส้กุญแจมืออะไรประมาณนี้ <laughs> หยอกนะครับผมหยอกหยอกประมาณนี้หยอกนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนเราจะไปแกล้งพี่เต๋าโดยการที่เราจะ ทำตัวติดกันนะครับทุกคนก็คือแบบว่าพี่เต๋าเดินไปไหนเราก็จะกอดไว้ตลอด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 มาดูนะครับว่าคลิปเนี้ยจะแบบว่าพี่เต๋าจะหัวร้อนหรือเปล่านะครับพี่เต๋าอาจจะพูดภาษาอีสานนะทุกคนเพราะว่าเราสื่อสารกันนะครับคือเป็นแบบว่าเราอยู่ด้วยกันนานนะครับแต่ก่อนเราก็พูดไทยนะครับผมพูดไทยเราพูดไทยมาประมาณสองปีนะครับผมหลังจากนั้นก็เริ่มพูดอีสานด้วยกันมาตลอดนะครับเพราะว่าเราเริ่มเจ็บกกลิ้นนะครับผมเริ่มเริ่มเจ็บกกลิ้นเราก็เลยเว้าลาวกันนะครับพูดอีสานกันนะครับผมก็อาจจะมีแบบว่าพี่ยักษ์ก็จะแอบตั้งกล้องแอบอะไรเงี้ยแล้วก็ให้ดูว่าพี่เต๋ามันจะหงุดหงิดหรือเปล่าหรือว่ามันจะบ่นเราไหมว่าเรามาอารมณ์ไหนอะไรยังไงเงี้ยปกติเราไม่ใช่เป็นคนอย่างนั้นนะทุกคนเข้าใจปะเออเดี๋ยวเราไปรับชมตอนที่พี่ยักษ์ตั้งกล้องแล้วก็ไปแบบ โอ้เมียจ๋าโอ้โอ้เมียจ๋าอะไรเงี้ยประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเลยไป
A few moments later.
ต้องเอาคายออกหมดทำไมล่ะ
มันมันสอนการบ้านลูกอยู่นะทุกคนเดี๋ยวเราไปก่อนนะ
เอาออกแล้ว โอ้ยอะไร อีหยังดูนี่โอ้ย
เอา
โอ้ยข้อจะหักอีหยัง เป็นหยัง
หักเมีย หักเมีย
โอ้ย หักนี่ไปสอนการบ้านลูกคุณไป
ฮะ
สอนการบ้านลูกคุณไป โอ้ยลูกหิวเขาเอาป้อนเขาลูกนี่เอา
อืมหักเมีย
เอามาหักอย่างนี้ มาหักอย่างนี้นี่เบิ้งลูกด้วยเนี่ย
เอา
ลูกนั่งสโลสลีนี่คุณไหนถึงไหนนะลูก
กอดแท้ๆเลย
ไม่ใช่เขียนไม่ถูก
กอดแท้ๆเลยโอ
ไม่ใช่มีความรู้มาก
้ โอ้
รออูรูรอเรือ
โอ้
รอเรือ โอ้ยอีหยังจะมาเฟียอีหยังเดี๋ยวนี้
เอานางน้ำนี้ไง
โอ้ย
เบิ้งเบิ้งเบิ้ง นางน้ำ
เอา โตเท่าเจ เออจะมานั่งอีหยังเอา เอา
นั่งก่อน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 
อีหยังที่ปั่นนั่นโอ้ย
นั่ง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  นั่งไว้
โตบ่ได้น้อยเลยนี่เจมโตบักใหญ่นี่ฮะ โอ้ยไปนั่งทั้งคุณคุณไปไปนั่งทั้งคุณ
เอา นั่งน้ำแหม
โอ้ยจะเป็นหยังดอก ทำทาหักคืออะไรถอดเนี่ยนะ
อยาก
ลูกหิวข้าว เบิ้งเบิ้งโอ้เจมโคตรจะหักเอ้า โอ้ยหนีแม่จะเป็นอีหยังดอก โอ้ย นี่
เอา
ป๊าป๊าก็หนักลูก
เอาเบิ้งอยากเตี้ยไหม
ป้าหนักมาก
อยากเตี้ยไหม
เฟียบโอ้ยเฟียบทาอื่นเมื่อไรติมันหนักอย่างนี้จะมากดข้อให้อย่าง
เอา
ไม่ โอ้ยกูเบื่อไปนี้นี้ไปยุ่ท่านใดกับไป โอ้ย
โอ้ย
ไม่ ข้าดอกเว้ย เอาสิว่าไปมันบอสรุปสิยุทานีมันบอ
แมน
อะ โอ้ยเจม อีหยังจะปันนั่นฮะโอ้ยหนีไป นี่ ไป โอ้ยกูมาเบื่ออีหยังมาเสียมาพี่สวัสดอย่างงี้นี่ฮะ
โอ้
เอาลูกเอา
ตัวติดเนี่ยแม่ง
โอ้ยกูเบื่อ มีความรู้มากโชกุนไม่ใช่ไม่ไปได้เขียนตามมันนี้ลูก โอ้ยมันจะมาหัดคออหย่างนี้ฮะหายใจว่าออกเจม กูรำคาญแล้วเหรอไปข้างไหนก็ไป
เอาไล่เจ๊
เออ
ไปแท้นะ
ไปโลด
แต่บอกเลยนะไปรอบนี้ไปเย้านะไปไม่กลับมาเลยนะ
ไปโลด ไปเลย สระอูไม่ทุกเอาเอาควรสิไปคือป้านี้
เฮ้ย
โอ้ย
อยากกินน้ำ
อยากกินน้ำลูกกันกินน้ำนี้
โอ้ย กินน้ำอะไรคะกอดโชว์แทงไม่ก็ได้เอา
สระอูไม่โทรไม่โทรลูก โอ๊ยบอกให้ไปไกลๆไป
เออไปกันได้ไปกันได้
ไปเลย ไป
ไป ทุกคนแล้วนี่ไปที่ทอเลเลยครับไป
อะไรอีกโอ๊ยอะไรจะพิศวาสขนาดนั้นรับค่าเราเหรอเหรอ
เอา เอาน้ำข้างอะไรดีที่ล่ะ
จะอยู่แบบนี้ดิเจ
แมน
ฮะ
เยอะเนี่ย
สรุปจะอยู่แบบนี้แมันบ่
แมน
โอ้ยโตจะคล้องกับว่าได้โตน้อยๆเด็เจ็บ
อืม อืม
โอ้ยมันหนักมันหนักนี่จะโอ้ย
อืม
จับซื่อๆบ่ได้ติ เอา เอาใจกับเขา
เออกินน้ำ
หิวเขา เอากิน
น้ำกับท่านได้อาบเนี่ยเหม็นบ่
กิน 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 กินเออกินเอาน้ำร้อนๆนี่สดสด
เอ้ยมันมันจะจะตบใคร
สดเลย
อืมมา
อ๋อจะใส่เครื่องปรุงเลยเอา
ไปดิ
โอ้ย
ต้องการนี่
จะมันอยากกอดเอานี่น้ำปลาสิมาสักหน่อยเอามา
อืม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 
โอ้ยมันหนักเจม โอ้ยเจมมันฮ้อนนี่แม่มันฮ้อน
อื ม เออมันทอดอะไร
ว่าจะไปของน้ำปวดขี้
โอ้ย
ปวดขี้
ไปน้ำไปไปไปของน้ำ
โอ้ย โอ้ย เจม
ไป
เดี๋ยวให้ดมขี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออดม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 
เอายังจะขนาดนั้น
เออ
โอ้ยเอามาดมขี้เอาดม
เออเออ
ดมขี้เอาดมขี้ไปนะเอาขี้ดมก็ขี้เนอะ
เออเออเอาไปขี้ขี้
ดมก็ขี้
ทุกคน ขี้นะครับทุกคนเดินว่าจะไปในห้องต่อแล้วกันนะครับ ทุกคนแบบว่า เห็นไหมดูอาการมันแบบว่ามันก็บ่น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 ของมันไปอ่ะทุกคนเออ เดี๋ยวรอมันเข้ามาในห้องแล้วก็จะอะไรกันต่อเลยไป
A few moments later.
เอาบ่เฟียเราเตะ
ฮะ
บ่เฟียเราบ่
เปีย
ฮะ
เปีย
โอ้ยยา โอ้ยยาเราล่ะนี้เนี่ย
อื
นี่
ม
โอ้ยยา อย่า อย่าไปอาบนะ
อืมหักเมียโอ้ยอืม
โอ้ยมันบ่ใช่มันบ่ใช่แบบนี้
ว้า
เออมันบ่ใช่
เห็นกล้อง
นี่มันจะหักเนี่ยเกินไปแล้ว เอา เอาถ่ายอะไรอีกถ่ายเนี่ยโอ้
โอ้
ยอย่างนี้เอาเนี่ย
ยสว่างไง
โอ้ยปกติบ่แม่นหักเบี้ยขนาดนี้ดอกนี้นี่
โอเคนะครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe พี่ยักษ์ด้วยนะครับก็แบบว่า ไม่ว่าจะ act art อะไรนะครับก็อยากเฟียมันนะครับแต่เอาจริงๆแล้วในชีวิตจริงแล้วนะครับพี่ยักษ์ไม่มีความหวานแบบนี้กับมันหรอกนะครับทุกคนปล่อยมันไปเถอะนะครับอืมดีใจอะดีว่า
มีความหวานใช่ไหม
ดีใจดีว่าผัวหวานเออ
เราไปหาหวานทางอื่นแล้วกันนะ
ได้เลยเขาก็ไปได้เหมือนกันนะครับทุกคนใครที่ชอบเล่นเกมก็อย่าลืม add ไปนะครับที่ add ตรงนี้เลยนะครับทุกคน
ไปแล้วเด้อ ไปแล้วเด้อเข้าไปแล้วไปแล้ว
ไปเลยไปหาไปก็ไปโหลด เดี๋ยวนะทุกคนก่อนที่เราจะจบคลิปนะครับ วันนี้พี่ยักษ์มี ไลน์ แอดช็อปของ สิบเอ็ด สิบสอง ช็อปมาแนะนำนะครับ ก็คือเป็น ไลน์ แอดของสจนั่นเองนะครับ ทุกคนใครที่อยากได้ผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับของพี่ยักษ์หรือของพี่แบงค์หรือของใครก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Go and Stop นะครับผมวัดรอบนะครับน้ำมันเครื่องโมตุนนะครับผมน้ำยาขจัดคราบเครื่องนะครับผมแล้วก็ยังมีพวกน็อตสจฝาถังฝาอะไรทุกอย่างเลยในช็อปนะครับผมใครที่อยากได้ของให้ add ไปเลยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดข้างหน้านะทุกคน แอด เอส เจ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสอง นะครับทุกคนมีแอดข้างหน้านะครับมีแอดข้างหน้านะครับผมย้ำนะครับว่ามีแอดข้างหน้าแล้วก็กดเข้าไปที่ไลน์ช็อปได้เลยนะครับทุกคนเลือกซื้อได้เลยนะครับผมใครอยากได้อุปกรณ์อะไรก็เลือกซื้อไปเลยนะครับผมเขามีลุ้นรางวัลทุกเดือนด้วยลุ้นรับรถมอทรงมอไซค์เยอะแยะมากมายนะครับทุกคนไป